โอ้ยเนาะ เอาดินไห่ดินหน้าไปจำธนาคารมาตั้งห้านขายหมอนขายมุ้งขายเสื้อขายผ้าปู เฮ้ยเปิดใหม่นี่ไม่ได้ขาย ผู้บ่าวอยู่ใส่ก็บ่มาซื้อสวยเฮ้ย อายุกันหลายเราขึ้นคานเลยยังได้ผัวก็บ่ได้ ยังให้ผู้บ่าวมาจีบก็ยังบ่มีไว้มาจีบตายแล้ว ยังติดผัวเด้ เฮ้ย อุ้ยบ่าวมาโอ้ยสามคนบ่ได้ โอ้ยมารอจะมีแต่ผู้รอๆเว้ยโอ้ยยังได้จะผัวจะคนเลย
สาวพี่อยากได้เสื้อนอนมีแบบไหนบ้าง
โอ้ยมีหลายแบบจะมาสนใจนั่นเนี่ยว่ะ อุ้ย ผู้บ่าวมาอีก
สบายดีสาวข่อยคือว่าสนใจเสื้อนอนคืองามแต่น้อเสื้อนอนนี่ แต่ข่อยก็อยากสนใจสาวนี่นะสาวงามกว่าเสื้อนอนเนาะ จังไดสาว งามกว่าเสื้อนอนหลายแล้วนี่ข่อยสนใจจังไดเนาะ
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกไอ้มาก่อนไอ้ต้องลงก่อนไอ้มาก่อนไอ้มาก่อน
อ๋อไอ้ไอ้เป็นอย่างไอ้คือเว้าจังซี่ไอ้บ่ต้องเว้าว่าไฟมาก่อนไฟมาหลังเนาะอันนี้มันขึ้นกับความสามารถของเฮาเลย
แล้วไอ้ก็มักน้องเนี่ยว่ะ มักเลยว่ะ
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ไอ้มาก่อนเด้
เอาไอ้ไอ้คือเว้าจังซี่
เอาบ่ไอ้มักเนาะไอ้มักไอ้อยากได้เนาะ
ไอ้บ่ต้องเว้าไฟมาก่อนมาหลังอะไรซื้อเสื้อลายเล่าให้เฮ็ดจังได
โอ้โหเนาะ
ข่อยสิซื้อเสื้อสองตัวไอ้สิซื้อน้ำบอสนี่
ซื้อแหละเนาะ
อ้าวไอ้ไอ้คือเว้าจังซี่ บางที่ข่อยซื้อเสื้อน้ำเราสองตัวไรนี่
ไอ้รวยเด้ไอ้รวยไอ้จะซื้อตั้งสิบท่อนเลยเด้เนี่ยไอ้รวยเด้
ไอ้จะซื้อสิบตัวพุ่นละ
แม่น
ข่อยจะซื้อสิบห้าไอ้
โอ้ยไอ้ไอ้รวยไอ้รวยไอ้จะเหมาหมดร้านเลย
โอ้ น้องก็จะเอาหมดห้านเลย เอาไอ้ไอ้เอาไปแล้วไอ้สิเลี้ยงเราเลยสิบ่ข่อยสิพาเราไปเที่ยวตลอดขอบโลก
โอ้ยบ้านไอ้รวยบ้านไอ้รวยบ้านไอ้มีเงินหลาย
เอาไอ้ไอ้เอาไปไอ้สิเลี้ยงเราเลยสิบ่ข่อยนี่มีไรข่อยสิให้เราไปเที่ยวฮอบโลกเลย
โอ้ยไอ้เนี่ยไอ้รวยไอ้รวยไอ้จะพาไปเที่ยวอวกาศเลย
อ้าวไอ้ไอ้ก็บอกสิไอ้มาก่อนน้องกับมีสิทธิ์คือกันไอ้
เอาไอ้มาเฮ็ดจังได
เลยเลยจะเถียงกันเดี๋ยวค่อยเอาคนเดียว
วาย
มันจะเหมาหมดเลย
เอาเจ้ามาเจ้ามาท้ายเจ้ามาท้าย
เอาข่อยข่อยก็มักได้ล่ะข่อยก็มักเฮาได้ล่ะ อยากได้หลายพาเที่ยวรอบโลกรอบอวกาศเลยไอ้รวยบ้านไอ้รวยหลาย
รอบโลก สำคัญ
เอาจังซี่ซะอุ้ยจะแม่นเนาะคนงามผู้ใดก็หยาดผู้ใดก็มักข่อย อันนี้อันมาก่อนก็เป็นผัวหลวง อันนี้ก็เป็นผัวกลาง อันนี้ก็เป็นผัวน้อยก็เออแต่ว่าก่อนที่มาเป็นผัวข่อยน่ะเหมาเสื้อเหมาหมอนก่อนแล้วข่อยสิเอามาขายใหม่พอดีอันเอาเงินไปใช้ธนาคารเขาได้บ่โอเคบ่
โอเคโอเค
โอเคก็ได้
ไอ้รวยอยู่แล้วไอ้เหมาหมดเลย
ห้านเสื้อนอนภูมินขายเสื้อนอนที่เป็นย พาราแท้หมอนยางพาราแท้ดีต่อสุขภาพคุณภาพดีมาจากประเทศไทย สนใจมาซื้อได้เลย ที่ห้านภูมินขายเซนอนบ้านดงปะแลบไก่ขัวแดงแดงดงปะแลบบ้านหน้าห้านขายยาสุขนิรันดร์ไก่กับโรงเรียนเวียงจันทน์พัฒนาอาชีพสนใจโทษทีเบอร์โทรตามหน้าเจ้าเลยเด้อคุณสินค้าคุณภาพดี มีให้ทานได้เลือกที่นี่ มาซื้อเลยมื้อนี้เปิดร้านใหม่ลดไปเลยสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ท่านจะบ่ผิดหวังแน่นอนเด้อ